สวัสดีค่ะแซ่บเบอร์แซ่บเบอร์ค่ะว่าซั่นอบตบ้าน <laughs> บอกทุกฟังก็ได้กินนี่ยังไงว่าซั่น
บ้านใด
มันบ่บอกดอกมันเข้าคลิป
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
อย่าว่าเว้าเรื่องเลยเด้อ
พอคั่วหมอยหล่นเอามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยก้อยคือเก่านั่นละ
จากนี้ดอก น้อง
หาหมอเขาแล้วว่าพวกหนา
น้ำเขาได้จะ
กินมื้อนี้เลียพี่ศพนัวไปฮอดอีกสามมื้อ
ว่ามันกินมันอยู่
รับรอง
อันนั้นมาอันนั้น
รับรอง
เพื่อเอาไปเพื่อม้วนนะ
รับรองครับสวัสดิ์เฮ็ดนี่เล็บนี่บ่ยั่ง
เป็นหยังล่ะ
ดูดนิ้วพร้อมครับ
เบ้า ยนัวหลาย
อืม
อืม
โอ้ของแก่เลย
เป็นไง
ก็สวยมาแล้ว
พอคั่วหมอยหล่นเนาะ ผงชูรสห่อละสามสิบสี่สิบบาทนี่ใส่ทีเดียวแล้ว
ถุงละสี่สิบบาทมันเป็นโลไว้
กินมื้อนี้นัวเป็นอาทิตย์พี่น้องเอ้ย
บอกเล่าเอาใส่นะ เราฮะขายใส่เบิดเว้ย
เนี่ยสองห่อบ่เหลือห่อเดียว
เอากินก้อย มึงดูล่ะ ว่ามีไปกินจักคนก้อยหลายๆบาทเนี่ยพูดเอา เหลืออันเนี้ย เพื่อนกินกูไม่มากินจักคนมึงในทีมงานน่ะ นั่งเล่นเซ้ย โอ้ย ตายไม่มีคนมากินก้อยเนี่ยเอาบัดนี้